โควินทะรับฟังอย่างสงบและกล่าวว่า ทำไมคุณถึงพูดเรื่องก้อนหินกับผมได้เล่าสิทธารถะ สิทธารถะตอบว่าผมไม่ได้ตั้งใจ แต่บางทีมันอาจชี้ให้เห็นว่าผมรักหินก้อนนี้ รักแม่น้ำและทุกสิ่งที่เห็น เราอาจจะเรียนอะไรจากมันได้โควินทะ ผมรักหินได้ รักต้นไม้ รักเปลือกไม้ได้ นี่คือวัตถุ ทุกคนสามารถรักวัตถุสิ่งของได้ แต่เราไม่อาจรักถ้อยคำ ฉะนี้แหละ คำสอนจึงไม่มีประโยชน์ใดสำหรับผม มันไม่มีความแข็ง ไม่มีความอ่อน ไม่มีสี ไม่มีมุม ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส ไม่มีอะไรเลยจริงๆ นอกจากถ้อยคำ บางทีถ้อยคำนี่เองที่ขวางกั้นคุณจากความสงบสันติ บางทีมีถ้อยคำมากเกินไป เพราะแม้การบรรลุธรรมและคุณธรรมวัฏสงสารและนิพพานก็เป็นเพียงถ้อยคำ สิ่งที่เรียกว่านิพพานไม่มีหรอกโควินทะ มีแต่คำว่านิพพาน โควินทะแย้ง นิพพานไม่ใช่เป็นเพียงคำพูดเพื่อนรัก แต่เป็นความคิดต่างหาก สิทธารถะพูดต่อว่ามันอาจจะเป็นความคิด แต่ผมขอสารภาพนะเพื่อน ว่าผมไม่เห็นความแตกต่างมากนัก ระหว่างความคิดกับคำพูด พูดตรงๆ ผมไม่ให้ความสำคัญกับความคิดด้วยเหมือนกัน ผมให้ความสำคัญกับสิ่งที่เห็นและสัมผัสได้มากกว่า ตัวอย่างนะ มีชายคนหนึ่งอยู่ที่ท่าข้ามนี้ เขาอยู่ที่นี่มาก่อนผม และเป็นครูของผมด้วย เขาเป็นคนศักดิ์สิทธิ์ เขาเชื่อแต่แม่น้ำ ไม่เชื่ออะไรอื่นเลยมาเป็นเวลาหลายปี เขาสังเกตว่าแม่น้ำพูดสื่อกับเขา เขาเรียนจากเสียงนั่น แม่น้ำให้การศึกษาและสอนเขา สำหรับชายคนนี้ แม่น้ำเป็นเหมือนเทพเจ้า แต่เมื่อชายคนนี้เดินเข้าไปในป่า เขารู้ทุกสิ่ง เขารู้มากกว่าคุณ มากกว่าผม รู้โดยไม่ต้องมีครู ไม่ต้องอาศัยหนังสือ เพียงแต่เขามีความเชื่อในแม่น้ำ